ไปต่อครับ ได้อยู่แถวแรกครับผม บึบจะเอโอ้โหมาแต่ไก่โหเชียวโอ้ยหลบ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  หลบหลบหลบนี่พี่คิวนำอุ้ยโดนนะโดนตีเล็กน้อยครับไปไปไป เอาหมุนตัว บอกแล้วครับอย่ารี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 บจะไปต่อ พุ่งนี่แน่ อย่าขวางครับอย่าขวาง อุ้ยมีคนนำไปได้ไงนะ โอ้ยโดนตีโอ้โหเด้งกลับมาซะ โดนลมพัดกันน้องอย่าขวางอ่ะน้องขวางอะไรอีกแล้ว รอแป๊บหนึ่งครับใจเย็นๆ โอ้ย โอ้ย โอ้ยนั่นไงไม่ <laughs> เด้งสองต่อเข้าไปครับผมครับ อันนี้ชื่อผู้เล่นครับผม ทีมเทลแท็กครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้แย่งหางครับผม ทีมในหางเยอะ2ทีมแรกเข้ารอบ แบ่งออกเป็น4ทีมนะครับผม ตกรอบครึ่งๆเลยบอกให้คำเดียว นี่ครับทีมแต่ละทีมจะมีหางอยู่5อัน เราก็มีหางอยู่นะครับฉะนั้นเราจะรักษาหางให้ดีครับผม ไปแล้วครับผม คน อุ้ยตกใจขอโทษครับอย่าเพิ่ง เมื่อกี้คนไม่มีหางอยู่ใกล้เราครับผมนั่นนะวิ่งตามใหญ่แล้วนะ นี่อุ้ยล้ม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  เวลาหมด นั่นไงโดนแย่งหางจนได้ ใครไม่มีหางสวนมาจับหมดอะครับมาใครมีหางสวนมา อ้าวมีหางทางโน้น อุ้ย อุ้ยตกใจ ตอนนี้สีเหลืองมี3นะครับผม อ่อยทำหางเสียแล้ว ยังคืนไม่ได้เลยนี่แหละ คนไหนก็ได้มาขอหางที ขอหางครับขอหางไปก่อนแล้วได้หางแล้วไปแล้ว ได้หางแล้วไปแล้วพี่คิวตอนนี้สีน้ำเงินตกรอบนะครับ เหลือเวลาอีก22วินาที หลบหลบหลบไปหลบล็อกหลบแบบดิจิตอล ชุบอันแน่เลยไปเยอะ หลบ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 แบบดิจิตอลดิจิตอล หลบแบบดิจิตอลนั่นไงโดนแย่งหางไปซะละ <laughs> สีแดงตกรอบ โอเคครับยังดีครับที่เราเสียหางไปแต่เราไม่ตกรอบครับผม เข้ารอบไป31คน ด่านนี้เป็นด่านที่พี่คิวเมื่อก่อนไม่ชอบนะครับ ปัจจุบันก็ไม่ชอบนะครับ <laughs> โอเคครับอยู่แถวหนึ่ง ไปครับผม ไปครับไปไป ไปครับไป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  เพื่อความชัวร์เราอยู่แบบนี้อย่างนี้นี่ปึ๊บปึ๊บล็อกหลบล็อกหลบ นี่แน่ ขอไปก่อนครับขอไปก่อนใจเย็นๆโอ้โห โดด โดดนิดนึง นิดนึงอุ้ยหลบหลบใจเย็นๆครับไม่รีบไม่รีบป่ะ หมุนตัว เส้นนี้ขอไปช้าๆนิดนึงอุ้ยโดนเบียดตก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  ยาวไปครับยาวไป รอ อุ้ยเกือบไปครับ ที่2ครับผมไปทั้งหมด5คนครับที่เหลือตกรอบหมด โอ้โห ตกไป26คนนะครับ แย่งหางไม่ชอบด่านนี้เลยอะโอกาสแย่งเราต้องคือใครที่ได้หางนี้มีแค่คนเดียวนะครับที่มีหาง ต้องรักษาหางให้ดี ส่วนคนอื่นต้องแย่งนะครับผม นนครับคนมีหางครับผม ปื้อ อุ้ย มารอข้างล่างรอข้างล่างครับรอข้างล่าง โอ้ยน้องแย่งน้องเล่นดี ตืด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 ไล่ครับไล่คนมีหางเราต้องไล่ เปลี่ยนคนครับตอนนี้ โอ้ย โอ้ย ต้องดักหน้าดักหลังด้วยครับผม นำครับนำแล้วไปไล่เลยไปไล่เลยเยี่ยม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  อุ้ยจับไม่ได้ ตาพี่คิวแล้วอีก36วิ ตึงตึงตึง ตื้อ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  อุ้ยโดนตีครับขอโทษ8 7 6 3 2 1ได้แชมป์ <laughs> โอเคครับพี่คิวได้แชมป์ครับผม โอเคครับผมตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> โอ้ย วันนี้ได้แชมป์กับเขานะครับแข่งกัน4ด่านเอง